รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
คือมนุษย์เราจะไม่มีทางรู้
วันแรกที่พบกับสิ่งนั้น
ใช่ไม่มีทางนี่คือความสนุกของการเป็นมนุษย์ เหมือนที่พระพุทธเจ้าบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องไปตามรู้อนาคตไม่ต้องไปรู้อดีตเพราะว่าถ้าเราอยู่ตรงนี้เราจะมีเซอร์ไพรส์ตลอดเวลา
ครับ
แค่เราแค่แบบ
ชีวิตวกวน หลง ทางเดิน หา คำตอบ สู่แสงสว่าง ทำดีได้ดี Followme เดินตามรอยพระพุทธเจ้า
ไอ้นี่ขากล้องหนักไหม
เบาครับ อันนี้
ต้องพกตัวเบาๆหมดเนาะ
ครับ
พี่มีตัวแข็งๆอยู่เดี๋ยว <coughs> วันเอาพระมาเดี๋ยวบอกพี่หน่อย
<chuckles>
พี่เอาอันนี้มาให้
ครับ ขอบคุณมาก เราจะมีชีวิตอยู่ในช่วงวิกฤตอย่างนี้ได้ไงครับ
อืมจริงๆวิกฤตมีตลอดนะ คือถ้าเราไม่ได้ไปเจอปัญหาตั้งแต่ตั้งแต่ตอนที่เราเกิดตอนที่เราเป็นเด็กอะ
ครับ
พอเราเริ่มโตมาอยู่ดีเราเจอปัญหาแล้วก็มองว่าเออมันมีปัญหาเป็นวิกฤต มันก็เหมือนโควิดอะ
ครับ
จริงๆก่อนโควิดไข้หวัดสเปนก็ทำคนตายมาเยอะมาก
อืม
เราแค่ไม่ได้เกิดในช่วงโมเมนต์ตรงนั้น แต่ในโควิดเนี่ยมันมาตอนที่เราอยู่พอดี เราเจอวิกฤต
ครับ
แล้วเราทุกข์แต่จริงๆมันไม่ใช่มันไม่ใช่คำว่าเราเจอ
ไม่ใช่เรา
ไม่ใช่เรามันคืออยู่ดีๆมันก็เกิดโลกมันเกิดของมันเราเอาตัวเราเข้าไปอยู่ในโลก
<chuckles>
ถูกป่ะเพราะเราอยู่ในโลกอยู่อยู่ในโลกใบนี้แล้วพอวิกฤตมันเกิดปุ๊บ
ใช่
เราก็บอกว่าเนี่ยมันเป็นวิกฤตของเราจริงๆมันไม่ใช่ของเรามันของเราไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่มันของใครก็ไม่รู้แต่เราไปรับ
ใช่ เหมือนฝนมันตก แล้วเราก็บอกว่าเราลำบาก
อ่า เออ บอกฝนตกทำให้รถติด ฝนตกทำให้รถติดใช่แต่ไม่ได้ทำให้ตัวเราอะไปไหนไม่ได้
ครับ
ฉะนั้นแล้วผมว่าทุกวิกฤตมันอยู่ที่ตัวเราเอาใจเข้าไปรับ
อยู่ที่ใจของเรา
แล้วเราไม่ได้พร้อม
อืม เราไม่พร้อมที่จะรับ
ใช่
สิ่งที่เกิดขึ้น
ใช่เรารับมันไม่ได้ ฉะนั้นความทุกข์ จริงๆความทุกข์คือวิกฤต
ครับ
วิกฤตเขาบอกว่ามันคือ crisis แบบ เหมือน hamburger crisis เหมือนในโลกเศรษฐกิจโลกธุรกิจโลกไวรัส โรคร้ายแรงทั้งหลายอ่ะจริงๆมันหมุนวนของมันอยู่แล้ว
ครับ
เหมือนโรคหวัดมันลอยของมันอยู่
อืม
แล้วเราป่วย เราก็เลยป่วยเป็นหวัด
<chuckles>
แต่บางคนคือร่างกายแข็งแรงเขาไม่ป่วย
ครับ
คำถามตกลงใครคือวิกฤตวะ
<chuckles>
คือหวัดหรือเรา
อืม นั่นน่ะสิ
ฉะนั้นแล้วตัวเราถ้าแข็งแรงทุกวิกฤตเราอยู่ได้
ภูมิต้านทานในใจของเรา
ใช่ในใจและ
ต้องแข็งแรง
พี่เรียกว่า ความเตรียมพร้อม
เตรียมพร้อมที่จะรับสถานการณ์ต่างๆที่จะต้องเกิดขึ้น
ใช่ เตรียมพร้อมที่ วันนี้ตัวเองรับสถานการณ์ต่างๆ รับปัญหาได้มากแค่ไหน
อืม
ฉะนั้นแล้วทุกวิกฤตทุกคนอยู่ได้หมด คนที่อยู่ไม่ได้คือคนที่ไม่ได้พร้อม
ครับ
อืม
คนที่ไม่พร้อมก็อาจจะ เรียกว่าเขาอาจจะไม่เคยเจอ
ใช่
วิกฤตที่เกิด เกิดขึ้น
ใช่
แสดงว่าพี่ก็ต้องเคยผ่านวิกฤตของชีวิตที่ ผมอาจจะเรียกว่าหนักหน่วงก็ได้ ในปัจจุบันเนี่ยพี่เป็นทั้งอาจารย์มหาลัยม.
ครับ
กรุงเทพอย่างเงี้ยนะครับ เป็นทั้งนักพัฒนาแอป
ครับ
ที่ปรึกษาองค์กรต่างๆ พิธีกร
อืม
ทำรายการทีวี
ครับ
เขียนหนังสือ
ครับ
แล้วอะไรอีกหลายๆอย่างที่ผม ผมก็ไม่รู้ แต่เหมือน เหมือนว่าพี่มี พี่รับมือกับงานที่มันเยอะขนาดนี้ได้ยังไง พี่ก็ต้องผ่านชีวิต
ใช่ ก็ จริงๆแล้ว ถ้าเรามองสมมุติเรามองย้อนกลับไปเนี่ย คือชีวิตคนเรามันจะเหมือนจิ๊กซอว์
ครับ
มันจะเหมือนจิ๊กซอว์อันหนึ่ง วันเนี้ยในวันที่เรายังเด็กอ่ะ เราจะได้ภาพมาหนึ่งภาพ ซึ่งเราไม่รู้มันคือภาพอะไร
เล็ก ครับ
มันคือภาพภาพหนึ่งที่แบบ
อันเล็กๆที่เราไม่รู้อะไร
ออกมาอันนึงอันนึง ใช่ แต่เราจะบอกว่าภาพนี้สำคัญมาก
ครับ
เออ แต่ภาพนี้มันอาจจะเป็นภาพความเศร้า มันอาจจะเป็นภาพภาพความสะเทือนใจ
อืม
ภาพความผิดหวัง
ครับ
มันเป็นภาพอะไรก็ไม่รู้ อย่างตอนเด็กๆเราอกหักนี่เรื่องใหญ่
<chuckles> ใหญ่มาก
เรารักใครสักคนแล้วเขาไม่รักเรานี่เป็นเรื่องใหญ่ เราจะรู้สึกแบบ
โลกพังทลาย
โลกพังทลายชีวิตตัวเองแย่ แต่พอเราเริ่มเติบเติบโตขึ้นเราจะเห็นเลยว่าไอ้จิ๊กซอว์ความรักที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
มันไม่ได้บางคนไม่ได้ต่อ เต็มในชีวิตตัวเรา มันอาจจะต้องเป็นการดูแลพ่อแม่
อืม
การงานที่ดีชีวิตที่ดี แต่บางคน เขาสามารถเติมเต็มจิ๊กซอว์จากความรักได้ ยกตัวอย่างเช่น เพื่อนผมบางคนตอนเด็กๆวัยรุ่นนี่คือแบบวัยรุ่นนี่คือแบบ เละเทะมาก ใช้ชีวิตแบบสุดโต่งด้วยกันมา
ครับ
ตอนเด็กๆ จนวันหนึ่งอยู่ดีๆมีลูกตอนอายุประมาณ ยี่สิบห้า อะไรประมาณเนี้ยกลายเป็นชีวิตเขาเปลี่ยน
เปลี่ยนพลิกเลย
พลิก เขาพลิกเพราะว่าเขาเริ่มมีเป้าหมายที่จะทำเพื่ออะไรบางอย่าง
อืม
ฉะนั้นแล้ววิกฤตของเขาในตอนนั้นเขาเห็นภาพจิ๊กซอว์ขึ้นมาอยู่ดีมีรูปผุดขึ้นมา นั่นคือทุกข์เขา
ครับ
แต่เขาพร้อมที่จะลุยต่อ
ฉะนั้นจิ๊กซอว์ตัวอื่นๆที่เป็นความทุกข์ที่ผ่านมาก็เป็นเรื่องเล็กไปเลย
ใช่ เพราะเขามีเป้าที่เป็นจิ๊กซอว์นี้มาต่อเติมเต็ม แต่ในวันนั้นเองเขาไม่รู้หรอกจิ๊กซอว์นี้คือเติมเต็มในชีวิต นึกออกไหม
ครับ
คือมนุษย์เราจะไม่มีทางรู้
วันแรกที่พบกับสิ่งนั้น
ใช่ ไม่มีทาง นี่คือความสนุกของการเป็นมนุษย์
<chuckles> สนุก
คือ มันสนุก
<chuckles>
คือถ้าเราเป็นมนุษย์แล้วเรารู้ทุกอย่าง เหมือนที่พระพุทธเจ้าบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องไปตามรู้อนาคตไม่ต้องไปรู้อดีตเพราะว่าถ้าเราอยู่ตรงนี้เราจะมีเซอร์ไพรส์ตลอดเวลา
ครับ
แค่เราแค่แบบ เราไม่รู้ว่าจิ๊กซอว์อันนี้มันคืออะไรยกที่ผมบอกยกตัวอย่างเพื่อนผม ฉะนั้นแล้วผมเห็นผู้คนมากมายรวมถึงตัวผม
ครับ
คือเวลาเรามองโลกเนี่ย ผมใช้คำว่าโอปนยิโกคือมองเรียนรู้เขาแล้วน้อมกลับมาเขาเรียนรู้ที่ตัวเอง
อืม
เราก็จะได้คุณครูมากมายเต็มไปหมดเลยนี่คือความเป็นจริง
อืม ครับ
ฉะนั้นจิ๊กซอว์ของเขาคือเรื่องนี้ ส่วนจิ๊กซอว์ของคนบางคนกลับกันเลยมีเพื่อนอีกคนคนหนึ่งเหมือนกัน อยู่ดีๆมีแฟนมีลูกอายุใกล้เคียงกันประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก
ครับ
เขาได้จิ๊กซอว์ตัวนั้นมาชีวิตเขาเปลี่ยนไป
ครับ
ไปแย่ยิ่งกว่าเดิม แล้วเขาก็กลับมาว่าเนี่ยเขาสูญเสียลูกไป
อืม อืม
เขาได้พบกับเรื่องสูญเสีย
ครับ
เห็นไหมว่าจิ๊กซอว์ประเภทเดียวในเรื่องครอบครัวผุดขึ้นมาสองตัว ผลลัพธ์ต่างกัน
อา ใช่
คนแรกคือชีวิตเปลี่ยนสมบูรณ์
ครับ
อีกคนคือ เริ่มเข้าใจว่าความสมบูรณ์คือการสูญเสีย
โอ้โฮ
เนี่ยคือชีวิต
ทำดีได้ดี Followme เดินตามรอยพระพุทธเจ้า
คนเราเมื่อก่อนเนี่ย ตอนที่ผมลำบากมากๆเนี่ย คือคุณพ่อทิ้งผมไปตั้งแต่สี่ขวบ คุณแม่ผมก็คือแบบทำงานราชการ เค เอฟ ซี หรือ แมคโดนัลด์ นี่คือความฝันของผม
ที่จะ
ที่จะกิน
อืม
คือเราไม่มีตังค์จริงได้เงินมาวันละห้าบาทเราต้องเลือกระหว่างกินขนมกับหยอดตู้เกม เห็นไหมชีวิตพอเรามันมีทางเลือกให้เราต้องคิด
ครับ
เราก็จะถูกฝึกคิด เมื่อใดก็ตามมนุษย์มีข้อจำกัดและพยายามหลุดจากกรอบนั้นให้ได้คือการพัฒนา
พัฒนา
เพราะเราโดนข้อจำกัดเข้ามาจำกัด
พัฒนาด้วยความคิด
พัฒนาด้วยจิต
จิต
เพราะความคิดเองเนี่ยสุดท้ายแล้วมันจะคิดไปในเรื่องที่แย่เสมอ
อืม
มนุษย์
ธรรมชาติของมนุษย์
ใช่ธรรมชาติของมนุษย์มันถูกไหลลงสู่ที่ต่ำ
ครับ
ความคิด
ใช่
จิตใจ ฉะนั้นแล้วเราถูกสอนมันตั้งแต่ตอนเด็กๆเราถูกสอนให้ปิดบังความทุกข์
ครับ อืม
เราไม่ถูกสอนว่า
ให้เข้าใจ
ใช่แต่ต้องทำให้เขารู้ด้วยว่าธรรมชาติมันไม่ได้มีบวกอย่างเดียว
เขาเห็นแต่ด้านบวก แต่ไม่เห็นจุดกลางที่เป็นความจริงของชีวิต
ใช่ตอนสิบสี่ผมเป็นโรค ผมเป็นโรคเครียดผมก็ให้แม่พาไปหาหมอจิตเภท หมอบอกเป็นโรคเครียดบอกไม่เป็นไรหรอก อ่า สิบหกเป็นไมเกรนอย่างรุนแรงไปหาหมออีกตอนนั้นเขาถามเราว่า คิดอะไรเยอะแยะ แล้วแม่ก็ยืนอยู่ผมก็บอกว่าก็คิดเรื่อยครับเนี่ยก็ไม่มีพ่อด้วยอะไรด้วยเราก็พูดไปแม่ก็อยู่ข้างหลังแม่ก็ได้ยิน
อืม
คืออยู่ต่อหน้าเพื่อนอยู่ต่อหน้าอาจารย์คือเราเข้มแข็งมากแต่ผมชอบวิ่งไปร้องไห้ในห้องน้ำคนเดียว นี่คือประถมนะ
อืม
ข้างในที่มันแบบ ปวดร้าวมาก
เพราะฉะนั้นตรงจุดเนี้ย มันเหมือน เหมือนเวลาเราไปปฏิบัติธรรม
อืม
เอ่อ อย่างเช่นเขาให้นั่งสมาธินานๆ
อืมอืม
เพื่อที่จะให้เราเข้าใจความปวดเมื่อยความทุกข์ในร่างกายหรือในจิตใจใช่ไหมครับ อันนี้เหมือนเป็นต้นทุนของพี่ในการที่จะเข้าใจชีวิตหรือเข้าใจธรรมชาติ
ผมอธิบายอย่างนี้ มนุษย์นะ จะให้เข้าใจธรรมะนะ
ครับ
เราต้องให้เรียนรู้ความเป็นทุกข์
ครับ
นั่นคือสิ่งที่เราพยายามให้คนนั่งสมาธิเพื่อให้เห็นทุกข์ว่าความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับร่างกาย
เป็นแบบนี้
มันเป็นแบบนี้ไอ้ความปวดเมื่อยที่คุณคิดว่าปวดเมื่อยแล้วคุณต้องขยับคุณต้องเปลี่ยนมัน ให้ค้นพบว่าเวลาที่คุณไม่เปลี่ยนความทุกข์มันจะเปลี่ยนเอง เราจะเห็นมันเวลาที่เรานั่งจนเจ็บมากๆอ่ะ
ครับ อืม
เจ็บมากๆแล้วเราดูมัน
แค่ดู
แค่ดูแต่ถ้าใจเราเมื่อไหร่เข้าไปจับความทุกข์แล้วบอกว่าไอ้นี่คือเจ็บ
นี่
มันจะทนไม่ไหว
นี่เราเจ็บ
อ่านี่เราเจ็บมันจะทนไม่ไหวมันจะขยับแต่ถ้าเราเป็นแค่ดูแล้วดูมัน ไอ้ความเจ็บเนี้ยมันจะแตกออกไปเลยนี่คือแบบปฏิบัติเลยมันแตกหายเป๊ะออกไปเลย
แล้วไอ้ความ ด้านมืดของพี่
อืม
โลกสีเทาของพี่เนี่ย
อืม
มันมีจุดเปลี่ยนยังไงครับ
จริงๆผมถามตัวเองตั้งแต่ประมาณหกขวบว่าผมทำไมชีวิตผมลำบากมากกว่าคนอื่น
ครับ
ได้คำตอบตอนอายุประมาณยี่สิบ คือตอนนั้นเราไปดูเราเราเห็นสารคดีเขาเอามาตีเหล็กดาบตีเหล็กเขาก็ตีตี เขาก็เอาค้อนตีแล้วเขาก็เอาไฟเผาไฟมันก็เผาดาบจนแดงเลยนะ
ครับ
พอแดงเสร็จเขาเอาน้ำสาดฟาบ แล้วมันก็แดงผมก็นั่งดูแล้วแบบ อ๋อ ไอความร้อนเนี่ยมันคือทุกข์ ไอ้น้ำเย็นมันคือความแบบเดี๋ยวเราก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์อ่ะมันกลายเป็นดาบที่แข็งแกร่ง
เริ่มเห็นว่ามันต้องมีทุกข์มีสุขมี
ใช่ตอนนั้นผมเห็นว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้เหรอวะ
อืม
นี่มันคือดาบเหรอ เราตั้งความหวังใหม่ว่าเราจะเป็นเหล็ก เราก็เลยหาคำตอบว่าอ๋อ เป็นเหล็ก
อืม
แล้วชีวิตต้องลำบากเพื่อให้ตัวเองเก่งขึ้น เพราะตอนนั้นยังวิ่งหาความเก่ง ยี่สิบถามตัวเองอีกเกิดมาทำไมตอนช่วงยี่สิบห้าผมก็เลย วิปัสสนา
ก็คือการทำความเข้าใจกับ
ใช่ หลังจากนั้นมาก็ ก็ตามเลยเพราะอยากหาว่าชีวิตตัวเองมันมันคืออะไรอยากรู้ว่าเนี่ยอยากค้นหาแล้วว่าปัญญามันคืออะไร
อืม
อยากรู้แล้วว่าความเข้าใจมันคืออะไรอยากให้ตัวเองรอด
ครับ
แต่ตอนนั้นก็เริ่มดีขึ้นแต่ว่ามันทุกข์มาก
ครับ
คือเริ่มทำงานเริ่มอะไรแต่มันทุกข์มาก มันทุกข์มากเสร็จคือมันสุดโต่งทุกข์มันทุกข์ทุกข์ลง เวลาสุขมันสุขมากอะไรเงี้ย
ครับ
ก็เลยเริ่มหา แล้วหลังจากนั้นมาก็ปฏิบัติเยอะยุวพุทธ ไปนอนกับศพที่ชลบุรี
ครับ
ไปเคยปฏิบัติของหลวงพ่อประโมท โกเอนก้าติชนัทฮัน โอมณีปมีหมไปครึ่งปี แล้วก็กลับมาพุทโธแล้วก็ไป ปฏิบัติก็คือไปบวชรอบสอง
เพื่อปฏิบัติ
ใช่ ก็เลยมาเข้าใจในช่วงนั้นตอนที่ทำอยู่ก็เลยมาเข้าใจว่า อ๋อทุกข์กับสุขอ่ะมันต่างกันตรงที่เราไปรับ จริงๆกราฟเราอ่ะมันมีแกนเส้นแกนอยู่เส้นตรงนี้เป็นแกนกลาง
ครับ
ตัวเรามันวิ่งตลอดเวลามันสุขมันกระโดด
ครับ
เวลามันทุกข์มันลงไปใต้ดิน
อืม
พอมันกระโดดทุกข์กระโดดสุขกระโดดทุกข์กระโดดสุขยิ่งเราสุขเยอะแล้วเราไปรับ เวลาตกมันตกเยอะ
ครับ
จริงๆมันไม่ได้ตกเยอะมันตกเท่าเดิมด้วยมันตกได้เท่าเดิมที่เราเคยตกแต่มันดันไปรับสุขเยอะมากเกินไป มันแตกต่างเห็นความแตกต่างเพราะอยู่ดีๆเราไปรับสุขสมมติไปอยู่เงี้ย
เหมือนเราอยู่ในห้องแอร์แล้วออกมากลางแดด
ถูกต้องพอมันร้อนแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณอยู่ห้องแอร์ออกมาแล้วเดินเข้าเดินออกไม่เป็นไร
ครับ
แต่ถ้าอยู่ในห้องแอร์สักประมาณหนึ่งปีแล้วอยู่ดีๆต้องไปอยู่ที่ร้อนทุกข์มาก
อืม เห็น เห็น เห็นความต่าง
ใช่ฉะนั้นสุขทุกข์คือความต่าง ไม่ได้อยู่ที่ว่าใครสุขใครทุกข์มากกว่ากัน ฉะนั้นถ้าทำให้ใจเราสุขเราก็โอเค
ครับ
ทุกข์เราก็โอเค เรารับแต่เรารับไม่เยอะเราก็รับ เราก็จะอยู่บนเส้นแกนเนี่ย คราวนี้เราจะอยู่บนธรรมชาติ
ครับ
ฉะนั้นแล้วพอมันอยู่บนธรรมชาติเนี่ย การปฏิบัติทุกอย่างเนี่ยเพื่อให้อยู่กับธรรมชาติ
อืม
นั่งสมาธิเดินจงกรม
ใช้ชีวิต
ใช้ชีวิตคุณต้องอยู่กับโลกกับธรรม
ครับ โลกธรรมทั้งแปด
มันคือโลกจริงๆในมุมผมคือโลกกับธรรมทั้งแปดและโลกกับธรรมมันคือโลกกับเรื่องธรรมะ
ครับ
พอมันเอาสองอันผสมกันได้เนี่ยมันก็จะกลายเป็นอยู่บนโลกที่มีธรรมะ ฉะนั้นแล้วพอเราปฏิบัติเราจะได้เห็น คือเราจะเข้าใจธรรมชาติได้เราต้องอยู่กับธรรมชาติ
ครับ
อยู่กับธรรมชาติเราก็นั่งสมาธิเดินจงกรมจริงๆทำอะไรก็ได้ กินข้าวก็ได้ ดูทีวีก็เป็นสมาธิ
ครับ
แต่ถ้าเกิดดูทีวีแล้วแบบ บริกรรมหรือทำอะไรให้ใจมันกลางได้อันนั้นก็โอเคแต่มันจะไม่สนุก
ครับ <chuckles> มันขาดความสนุก
มันจะขาดความสนุก
ทางโลกไป
ใช่เพราะว่าถ้าเราดูทีวีจริงๆปฏิบัติได้หมด
ครับ
ดูทีวีกินข้าวเมื่อก่อนจริงๆทุกวันนี้ผมก็ทำอยู่คือ ถ้าผมคุยหรือพูดอยู่ผมพุทโธในใจ พร้อมกันกับที่พูด
ครับ อืม
แรกๆทำไม่ได้ จนวันนี้ทำได้ โดยที่ไม่ต้องพุทโธด้วยดูลมหายใจเวลาเหนื่อยมากดูลมหายใจ
อืม
แต่เราทำทุกวัน
ทำดีได้ดี Followme.
เดินตามรอยพระพุทธเจ้า
แล้วมนุษย์สามารถหลุดพ้นได้ เป็นสัตว์ ประเภทเดียวที่สามารถหลุดพ้นได้เทวดาถึงอิจฉา เพราะมนุษย์ทุกข์ได้เทวดาทุกข์ไม่ได้เทวดาต้องมาขอบุญเรา
อืม ครับ
ฉะนั้นมนุษย์เกิดมาเพื่อพัฒนา และพอพัฒนาตัวเองจนสามารถเข้าใจธรรมชาติได้ดีขึ้นได้เราก็ไปช่วยเหลือคนอื่น
ตอนนี้เศรษฐกิจมันแย่อาหารการกินก็แย่ อยู่แบบรันทดอ่ะ ถ้าพูดแล้วก็อยากจะร้องไห้เนาะ
มันรู้สึกว่าปลาบปลื้มแล้วก็ตื้นตันนะคะในความช่วยเหลือครั้งนี้นะคะ
ทางครอบครัวตั้งคณะคุณ หรือกลุ่ม ที เอ เพนประเทศไทยจำกัดมหาชน ได้ทำเพื่อสังคมมา เรื่องโควิด ซึ่งวันนี้ที่นี่ก็ถือว่า เป็นแหล่งที่ยี่สิบสามบ้างที่มาแจกรู้ว่าชาวบ้านเดือดร้อนแจกมาหลายที่แล้วแจกมายี่สิบกว่าที่เนี่ยมีความสุข แล้วคิดว่ามีโอกาสปีหน้าก็จะแจก จะแจกเพราะอยากจะช่วยเหลือ
ขอบคุณค่ะ
แล้วทุกคนก็ได้กินอิ่มหนำสำราญอย่างน้อยก็ได้ไปมื้อหนึ่งที่ว่าเราไม่ต้องซื้อใช่ไหมคะถึงแม้เราจะจนยังไงเขาเอาข้าวมาให้เราจานเดียวอันนั้นคือบุญคุณนะลูกบุญคุณอันใหญ่หลวง
ได้เห็นถึง ประชาชนที่ ตกงานแล้วก็ที่ไม่มีงานทำนะคะซึ่งเราก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของสี ที โอ เอ ที่ได้เข้ามาแบ่งปันสิ่งเล็กสิ่งน้อยให้กับทุกๆคนนะคะ
อยากจะตอบแทน แต่ว่าไม่มีอะไรจะตอบแทนก็นอกจากว่าความซึ้งใจแล้วก็ขอให้บริษัทหรือผู้คนที่มาช่วยเหลือเนี่ยนะคะมีความสุขความเจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ทั้งหมดนี้เรามาเห็นผู้คนที่มีความเดือดร้อน อย่างน้อยสุดความสุขที่เรามอบให้เขาเนี่ยเล็กน้อย แต่เป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่สำหรับเขานะคะ ก็ถือว่าวันนี้เรามาร่วมบุญกัน เป็นความสุขทั้งสองฝ่ายค่ะทั้งผู้ให้และผู้รับค่ะ
อยากฝากค่ะคุณท่านที่ท่านมีจิตน้ำใจเมตตาเมตตาสงสาร ประชาชนที่มาช่วยเหลือนะคะ
แล้วจริงๆนี่ทางผมเนี่ยในที่ผ่านมาเนี่ย เราช่วยเรื่องการศึกษา นะครับ การศึกษาเนี่ยถือว่า ยากจนเนี่ยถ้าการศึกษาได้เนี่ยมันก็จะแก้ปัญหาความยากจนทั้งครอบครัวได้ เราเกิดในแผ่นดินไทย เราก็คิดถึง พ่อแม่กันมาจากเมืองจีนเราเกิดในแผ่นดินไทย ก็เลยตั้ง มูลที่คุณแม่ ลิกิมเกียวตั้งคณคุณเพื่อเป็นที่ระลึก ของคุณแม่ ที่มาเมืองไทย เพราะเรามีวันนี้ก็เพราะเงินของคุณแม่คุณพ่อ หนึ่งแสนบาทมาหกสิบปีที่แล้ว ตอนนี้ตั้งขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือสังคมไทย หนึ่งครอบครัวเราก็ประสบความสำเร็จแล้วก็คิดถึงหนึ่ง บำรุงพุทธศาสนา สองเทิดทูนพระมหากษัตริย์สถาบันมหากษัตริย์ สามช่วยเหลือสังคม
ธรรมะเกี่ยวกับการให้เนี่ยองค์เดชพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสไว้เป็นพระบาลีว่าทัตถมโนปิโยโหติการให้ย่อมเป็นที่รักฉะนั้นลักษณะการให้นั้นเกิดความดีงามกับทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับทำให้เกิดความเห็นอกเห็นใจทำให้เกิดความเมตตาอารีซึ่งกันและกันนะฉะนั้นขอโมทนา
วันนี้ทางองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย ได้นำผลิตภัณฑ์นมไทยเดนมาร์กมาภายใต้โครงการสายใยนมไทยเดนมาร์กส่งกำลังใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า ได้นำผลิตภัณฑ์นมไทยเดนมาร์กมาเพื่อถวาย แด่พระภิกษุและสามเณร ซึ่งกำลังศึกษาในโรงเรียนปริยัติธรรมในช่วงที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า ช่วงที่ผ่านมาสามเณรและพระภิกษุสงฆ์เองก็ได้รับผลกระทบจากการที่ฆราวาสประชาชนเองได้มาทำบุญค่อนข้างจะลำบากในช่วงโควิด สิบเก้า ทางอสคเราเองก็เห็นว่า นมไทยเดนมาร์กก็เป็นส่วนหนึ่งของอาหารเพื่อสุขภาพนะครับในการส่งเสริม ให้ร่างกายเราแข็งแรงนะครับเพื่อให้พระภิกษุและสามเณร สามารถปฏิบัติธรรมศึกษาธรรมทางอสคจึงได้ นำโครงการสายใยนมไทยเดนมาร์กส่งกำลังใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า ได้นำนมมาถวาย แด่พระภิกษุและสามเณรในโรงเรียนปริยัติธรรมในครั้งนี้ครับ
วันนี้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติต้องขอกราบขอบพระคุณท่านสุชาติได้นำนมไทยเดนมาร์ก มาถวายที่วัดยานนาวาเพื่อนำไปถวายส่งต่อให้กับสำนักเรียนบาลี ซึ่งปัจจุบันนี้เรามีนักศึกษาที่เป็นพระภิกษุสามเณร ศึกษาบาลีประมาณ สามหมื่นห้าพัน รูป รวมทั้งประเทศที่ศึกษาบาลีอยู่ก็ สองร้อยสี่สิบสอง แห่ง ซึ่งนมเหล่านี้เนี่ยจะได้เป็น อาหารส่วนหนึ่งที่จะได้บำรุงสามเณรให้มีกำลังกายกำลังใจ ศึกษาเล่าเรียนพระบาลี ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่เป็นในรูปแบบของภาษาบาลี นั้นในส่วนของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติต้องขอขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับผม
อาตมาในนามของคณะสงฆ์วัดยานนาวาพระอารามหลวงขออนุโมทนาต่ออสคหรือองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยที่ได้นำนมในโครงการสายใยนมไทยเดนมาร์กส่งเสริมกำลังใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า เพื่อถวายแก่ พระภิกษุสามเณรที่ศึกษาปฏิบัติธรรมที่วัดยานนาวาแห่งนี้เพราะนมนี้เป็นประโยชน์มากจะเสริมอาหารในด้านอื่นๆให้มีความสมบูรณ์พร้อมอาตมาขออนุโมทนาโครงการนี้ ทั้งคณะที่นำนมไทยเดนมาร์กมามอบถวายแก่สามเณรที่วัดยานนาวาแห่งนี้และวัดอื่นๆที่กำลังจะดำเนินการต่อไปไว้ในโอกาสนี้เป็นอย่างยิ่งขอเจริญพร
ชีวิตวกวน หลง ทางเดิน หา คำตอบ สู่แสงสว่าง ทำดีได้ดี Followme เดินตามรอยพระพุทธเจ้า ใบไม้ มากมายในป่า ค้นหา ทางเดิน ชีวิต ยังมีทางออก จุดหมาย พระนิพพาน ทำดีได้ดี